คลิปตอนนี้ในส่วนของเพจ Phapanrim เรานะครับ ผมจะมาคุยถึงเรื่อง คอกลมนิดนึงคราวที่แล้วถ้าเพื่อนๆตามมาเนี่ยครับตามดูมาตลอดเนี่ย มันจะมีอยู่คลิปตอนหนึ่งนะครับที่ผมนำเสนอในเรื่องของการทำ pattern เสื้อคอกลมไป ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วจำได้นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้คุยถึงเรื่องจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับคือในส่วนของคอกลมตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำไปเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือว่าเรานะครับนี่ผมเอา pattern มาให้ดูนะครับจากตัวตัวเส้นไหล่ตรงนี้ครับ ข้างคอนะครับนี่คือชิ้นหน้านะครับตรงนี้นะครับนี่คือชิ้นหลังนะครับ ตอนนั้นที่ผมทำไปเนี่ยคือข้างคอนะครับชิ้นหน้าเนี่ยผมเอาลงมาสองเซนนะครับ นะครับแล้วก็ตรง เส้นกลางตัวหน้าตรงนี้ผมก็ลงมาสองเซนใช่ไหมครับแล้วผมก็เริ่มโค้งเนี่ยที่ผมโค้งให้ดูเป็นเห็นเป็นเส้นลางๆตรงนี้ครับ เนี่ยแล้วผมก็โค้งแบบนี้เลยนะครับคอกลม ชิ้นหลังก็เหมือนกันนะครับ ชิ้นหน้าเนี่ยเราลงมาสองเซนนะใช่ไหมครับจากข้างคอเนี่ยเส้นไหล่ ชิ้นหลังนะครับข้างคอเส้นไหล่เราก็ลงมาสองเซนด้วยนะครับ แล้วก็จากคอหลังสูงตรงเนี้ยผมเอาลงมา ศูนย์จุดห้า เซนนะครับแล้วผมก็เริ่มโค้ง นะครับโค้งแบบนี้ คอหลังสูงนะครับ ช่วงคอหลังอย่างเงี้ย คราวที่แล้วเราทำไปแค่นี้แล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมครับนี่คือคอกลมที่เราทำ pattern เอาไว้ ในกรณีแบบนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่มันไม่ถูกนะครับไม่ใช่ว่ามันมันผิดนะครับคือมันถูกแล้วครับ ถ้าเราไปลงเป็นเสื้อคอกลมแบบตัวผ้ายืดเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับมันจะเป็นคอกลมแบบชิดฐานคอนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาเราใส่เสื้อยืดนึกถึงเสื้อยืดก็ได้นะครับเราก็จะใส่แบบนี้แต่ในกรณีถ้าเราไปลงผ้าที่มันไม่ใช่ผ้ายืดนะครับเป็นคอกลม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 เลยนะครับ ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตไม่ใช่เสื้อที่มันมีกระดุมผ่าหลังไม่มีนะครับตรงนี้นะครับ เราเป็นเสื้อคอกลมเหมือนเสื้อยืดนี่แหละแต่เราใช้ผ้าอื่นที่ไม่ใช่ผ้ายืดนะครับอาจจะเป็นคอตตอนชีฟองผ้าไหมผ้าอะไรก็ตามเนี่ย จุดหนึ่งที่เราต้องระวังก็คือว่ามันสวมหัวไม่ได้นะครับคือถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยมันจะสวมหัวไม่ได้ก็คือเรา วิธีการเช็คง่ายๆคือว่าเราอาจจะต้องลองนะครับวัดใช้สายวัดเนี่ยครับวัดรัศมีของตัวคอเนี่ยครับ คอหน้านะครับ วัดเสร็จแล้วก็ไปวัดก็คูณสองเพราะนี่มันครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับวัดเสร็จก็คูณสอง แล้วก็ไปวัดรัศมีของคอหลังนะครับดูว่าได้เท่าไหร่นะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเราทำตามนี้เนี่ยของผมตอนนั้นออกมาเนี่ย มันจะออกมาประมาณหกสิบเซนนะครับอยู่ประมาณเกือบๆหกสิบหรือหกสิบเนี่ยครับ ซึ่งพอหกสิบอย่างเงี้ยมันใส่หัวไม่ได้นะครับคือเวลาไปสวมหัว สวมหัวไม่ได้นะครับตรงนี้ฉะนั้นแล้ว มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ต้องระวังฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือว่า ไอ้ลักษณะคอแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคอกลมแบบชิดชิดฐานคอนะครับแบบวงแคบ เราอาจจะต้องมีการขยายตรงข้างคอตรงนี้ครับลงมาถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือเราเช็คเส้นไหล่ตรงนี้ครับชิ้นหน้านะครับว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้สมมติว่ายาวสิบสี่เราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับเป็นเจ็ดเซนนะครับ แล้วก็เริ่มจากเจ็ดเซนเลยนะครับโค้งลงมาแล้วข้างคอตรงนี้ก็เหมือนกันเออไอ้ตรงกลางคอหน้าก็เหมือนกันนะครับ เอาลงมาเท่ากันเลยก็ได้นะครับเจ็ดเซนนะครับก็จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ แล้วเราก็เริ่มโค้งใหม่เลยนะครับเจ็ดเซนนะครับเนี่ยเราก็จะได้ฐาน ฐานคอที่กว้างขึ้นนะครับ ชิ้นหลังก็ลงมาเจ็ดเซนเหมือนกันนะครับ ไอ้ตรงหัวไหล่นะครับลงมาครึ่งหนึ่งเลยก็คือเจ็ดเซนนะครับส่วนไอ้ตรงคอหลังสูงตรงนี้แทนที่เราจะประมาณ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ มันน้อยไปแล้วก็เอาลงมาสักสามเซนสี่เซนก็ได้นะครับแล้วก็โค้งใหม่นะครับ เราก็จะได้รัศมีของคอหน้าและคอหลังเนี่ยเพื่อนๆลองวัดใหม่ดูนะครับ มันมันมันต้องให้ได้ประมาณสักประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนขึ้นไปแบบนี้ครับมันถึงจะสวมหัวได้นะครับ นี่ครับ เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบเซนแบบนี้ครับมันถึงจะพอที่จะสวมหัวได้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมนำมาคุยให้ฟังนะครับ ผมพามาให้ดูให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับในกรณีที่เราพูดถึงเรื่องของการทำเสื้อคอกลมนะครับแล้วเราต้องมีการวัดในแบบนะครับ ใน pattern ในแบบเนี่ยที่ต้องมีการวัดตัวตัวรอบคอนะครับในใน pattern เนี่ยเพราะเราสิ่งที่เราต้องกังวลก็คือว่า สองหุ่นตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยคืออย่างตัวนี้นะครับตัวข้างหน้าเนี่ยอันนี้คือจะเป็นคอกลมที่อยู่ในลักษณะของการ ทำออกมาแล้วมันชิดคอแต่มันเป็นผ้ายืดนะครับตัวนี้นะครับในกรณีที่เป็นผ้ายืดคอกลมอย่างเงี้ยแล้วเราทำสวมหัวก็ไม่มีปัญหาเพราะผ้ามันยืดได้นะครับตรงนี้แต่ของทางฝั่งนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นผ้ายีนนะครับผ้ายีนเทียมนะครับตัวนี้นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าเราทำใช้ตัวผ้าแบบนี้นะครับมาทำคอแบบนี้ เอาคอกลมๆที่มันชิด ชิดฐานคอแบบนี้นะครับมันลงเป็นผ้าแบบนี้เนี่ยบางครั้งเราสวมหัวมันสวมไม่ได้นะครับ ด้วยความที่เนื้อผ้ามันยืดไม่ได้นะครับนั่นเอง ฉะนั้นเวลาที่เราทำครั้งแรกสุดเนี่ยเวลาเราทำ pattern ถ้าเป็นเสื้อคอกลมถ้าเราต้องการทำคอกลมนะครับ เราก็ต้องวัดนะครับนิดนึงก่อน วัดรอบคอตรงนี้ครับที่เราทำออกมาวัดในกระดาษนะครับที่เราทำ pattern เนี่ย คือวัดดูว่าได้ได้รัศมีของตัวคอเนี่ยตัวตัวคอเสื้อเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วเราลองดูนะครับว่าสมมุติว่าตอนแรกที่ผมทำออกมาเนี่ย ถ้ามันได้หกสิบประมาณหกสิบเซนเนี่ย บังเอิญหุ่นตัวนี้มันไม่มีศีรษะมันมีแค่ช่วงคอนะครับ มันก็จะดูใส่ได้นะครับแต่ถ้ามันมีศีรษะเมื่อไหร่เนี่ยหรือถ้าเกิดกรณีเราไปตัดชุดให้กับใครลูกค้าเรานะครับเป็นรายบุคคลเนี่ยเราต้องคำนึงถึงนะครับว่าคอกลมที่เราทำออกมาเนี่ยเราสามารถจะสวมหัวเขาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเราจะเจอปัญหาบางครั้งก็คือถ้าเราไม่ทันคิดถึงนะครับตรงนี้พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยรัศมีของไอตัว ตัวคอที่เราทำออกมาเนี่ยไม่สามารถที่จะสวมหัวได้นะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็คือต้องระวังก็มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับก็วิธีการก็คือเราก็ต้องขยายนะครับตัวคอเนี่ย ตอนทำ pattern นะครับขยายตัวคอเนี่ยให้มันกว้างออกมานะครับออกจะออกเป็นแนวคอปาดเลยนะครับแต่ในลักษณะของคอปาดเนี่ยก็คือตรงคอตรงนี้จะไม่ลึกนะครับแต่ถ้าเป็นคอกลมก็จะลงมาลึกหน่อยนึงนะครับนั่นเองเราก็ต้องคำนึงถึงตรงช่วงช่วงรัศมีตรงนี้ด้วยนะครับรอบคอว่าอย่างนั้นเถอะ ก็สรุปนะครับคือถ้าเป็นเสื้อยืดถ้าเราไปลงเสื้อยืดเนี่ย เราสามารถจะทำเป็น pattern เสื้อคอกลมแบบชิดคอได้เลยนะครับชิดฐานคอแบบนี้เพราะเสื้อยืดนะครับโดยเนื้อผ้ามันยืดได้ แต่ถ้าเป็นผ้าแบบอื่นนะครับผ้าไหมผ้า cotton ผ้าชีฟองผ้าอะไรก็ตามเนี่ยที่มันยืดไม่ได้เนี่ย เราจะต้องวัดรัศมีของไอ้ตัว pattern เรานะครับตัวรอบคอนะครับว่ามันได้ ความกว้างเท่าไหร่นะครับแล้วลองสวมหัวดูนะครับถ้ามันสวมหัวแล้วมันได้ก็เป็นอันใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการขยายตัวฐานคอออกมาอีกนะครับให้มันกว้างขึ้นว่างั้นเถอะ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเผื่อเวลาเราทำแล้วเรา เราลืมนะครับเราไม่ทันเอะใจเนี่ยถ้าไปลงผ้าซะก่อนเสียดายผ้านะครับปรากฏว่าพอลงผ้าเสร็จแล้วไปถึงขั้นตอนทั้งถ้าคิดไม่ถึงนะ ไปเย็บเสร็จปุ๊บเป็นชุดออกมาแล้วเนี่ยใส่คอไม่ได้นะครับใส่หัวสวมหัวไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆ เป็นเป็นจุดที่เล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้เพื่อนๆเวลาทำ pattern ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยนะครับนั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมไปขึ้นหุ่นให้ดูนะครับจะเห็นว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าถ้าเป็นเสื้อยืดเนี่ย มันไม่มีปัญหานะครับเสื้อยืดก็คือเราสามารถจะทำไอตัวคอกลมแบบชิดฐานคอได้เลยเพราะโดยเนื้อผ้าเนี่ยมันยืดได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าแบบอื่นที่ไม่ใช่ผ้ายืดเนี่ยเราจะต้องขยายไอตัวรัศมีของไอตัว ตัวคอตรงนี้ครับให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มันสวมหัวของคนใส่ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากแล้วกันนะครับเพราะคราวที่แล้วที่ผมทำ pattern เสื้อคอกลมไปเนี่ย ไม่ได้คุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับผมเอาลงมาแค่สองเซนนะไหมครับ แล้วก็สองเซนตรงนี้แล้วก็ข้างหลังก็สองเซนนะครับแล้วก็โค้งเลยนะครับแล้วก็ไปทำแต่ตอนที่ทำเสร็จเนี่ยตอนที่เป็น pattern เนี่ย ก็เอะใจนะครับว่าเอ๊ะมันน่าจะสวมหัวไม่ได้เพราะเราทำเป็นคอกลมจริงๆก็เลยต้องมีการขยายนะครับ ก็มาคุยให้ฟังเพราะถ้าเพื่อนๆเกิดยังคิดไม่ถึงตรงนี้บางทีบางคน ลืมลืมนะครับหรือว่าเผลอไปเนี่ยเราไปตัดลงผ้าเลยเนี่ยเสียดายนะครับพอตัดเป็นผ้าเสร็จปุ๊บ อาจจะเลยเถิดไปถึงขั้นตอนการเย็บเป็นชิ้นออกมาแล้วเนี่ยสวมหัวไม่ได้ก็ถือว่าจบเลยนะครับก็ต้องมีการขยายแก้แบบนะครับ ให้มันกว้างขึ้นนั่นเองก็เรียกว่าคลิปของเพจ Phapanrim เราตอนนี้ก็มาคุยให้ฟังนะครับในส่วนของเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำ เสื้อคอกลมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันไม่ใช่ผิดนะครับไม่ได้ผิดนะครับคอกลมก็จะมีสองแบบแล้วกันคอกลมแบบชิดฐานคอแบบ กับคอกลมแบบ แบบกว้างว่างั้นเถอะนะครับเราก็ต้องดูผ้าที่เราไปลงด้วยนะครับว่า จะใช้ผ้าแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเราต้องการแบบคอกลมแบบชิดฐานคอจริงๆนะครับที่ไม่ใช่ผ้ายืดเนี่ย เราอาจจะต้องมีการแก้ปัญหาก็คือข้างหลังตรงนี้ครับ เราอาจจะต้องมีการผ่าลงมานิดนึงแล้วก็เจาะเป็นกระดุมถ้าเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับจะมีเสื้อบางแบบที่ว่า ตรงท้ายทอยข้างหลังครับก็จะผ่าลงมานิดนึงแล้วก็ทำเป็นกระดุมปิดเอาไว้เม็ดนึงก็ได้นะครับเพื่อให้ข้างหลังมันเปิดได้นะครับมันก็จะสามารถสวมหัวได้ พอสวมหัวเสร็จก็ค่อยติดกระดุมข้างหลังหนึ่งเม็ดก็เป็นอันใช้ได้นะครับก็แก้ปัญหาตรงนั้นไปนะครับส่วนกรณี ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตอะไรก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันมีกระดุมหน้าอยู่แล้วเราก็เปิดแล้วก็ใส่ได้นะครับ คอมันก็สามารถจะชิดคอไอ้ปกเสื้อไอ้คอเสื้อตรงนี้ก็สามารถจะชิดฐานคอได้นะครับเพราะว่ามันมีกระดุมเปิดหน้า อันนี้ก็เอามาคุยให้ฟังนะครับสำหรับเพจ Phapanrim เราในตอนนี้นะครับ